ช่อง Techini ให้ความรู้การเงินการลงทุนค่ะ โดยเตเอง ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ช่วงนี้ทั้ง Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ TikTok มีคนดูยอดวิวเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนกดติดตาม ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามา ชอบความรู้การเงินการลงทุนและไม่อยากพลาดความรู้ดีๆ ก็ฝากกดติดตาม ฝากคอมเมนต์ กดหัวใจ กดติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้เจอกันเรื่อยๆ เพราะว่าเตก็จะแปลข้อมูลจากภาษาเยอรมันภาษาอังกฤษมาเป็นบทความเป็นคลิปนะคะ ที่ทำให้ทุกคนได้ความรู้จากต่างประเทศโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเก่งภาษา แค่มาเป็นเพื่อนกับเตเท่านั้นเอง ฟังกันได้เลยค่ะ
ในโลกของการเงินที่เรามักจะเห็นแต่ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์เก่งๆเนี่ยนะคะ มีชื่อหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมามากๆ แต่เหตุผลที่เธอโดดเด่นกลับเป็นเพราะว่าเธอไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์เลยด้วยซ้ำ
ครับผม Christine Lagarde ประธานธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB คนปัจจุบัน
ใช่ค่ะ จากนักกฎหมายหญิงในบริษัทที่เกือบทั้งหมดเป็นผู้ชาย ก้าวมาเป็นรัฐมนตรีคลังของฝรั่งเศสในช่วงวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ แล้วตอนนี้ก็คือคนที่คุมนโยบายการเงินของทั้งทวีปยุโรปเลย
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากบทสัมภาษณ์ชิ้นสำคัญของเธอเลยค่ะคำถามที่คาใจมาตลอดก็คือทำไมคนที่ดูเหมือนเป็นคนนอกอยู่ตลอดเวลา ถึงได้เข้าไปอยู่ใจกลางอำนาจในช่วงเวลาที่โลกปั่นป่วนที่สุดได้ซ้ำไปซ้ำมา มันมีอะไรในสไตล์ความเป็นผู้นำของเธอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันชี้ไปที่แก่นของเรื่องราวทั้งหมดเลย วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสกันดูครับว่า ผู้หญิงคนนี้ทำได้ยังไง คือการเป็นผู้นำในโลกที่มันผันผวนขนาดนี้มันต้องใช้อะไรบ้าง แล้วเรื่องของเธอสอนอะไรเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนสถานะคนนอกให้กลายเป็นจุดแข็งได้บ้าง
น่าสนใจมากค่ะ นั้นเราเริ่มตรงประเด็นที่ชัดที่สุดเลย การที่เธอไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ แต่ได้เป็นประธาน ECB นี่เป็นอะไรที่ หลายคนอาจจะมองว่าเป็นจุดอ่อนด้วยซ้ำ ในบทสัมภาษณ์เธอพูดเรื่องนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
เธอพูดตรงไปตรงมามากครับ เธอยอมรับเลยว่าการเป็นคนนอกเนี่ยทำให้เธอต้องทำงานหนักเป็น2เท่า
ค่ะ
แต่มันมีเป้าหมายที่ลึกกว่านั้นนะครับ คือเธอไม่ได้ทำงานหนักเพื่อจะตามคนอื่นให้ทัน แต่เพื่อไม่ให้โดนหลอก
อ๋อ
นี่คือคำของเธอเลยครับ คือเธอต้องเข้าใจแก่นของทุกเรื่องให้ลึกพอ ที่จะไม่มีใครสามารถเอาศัพท์เทคนิคยากๆ หรือทฤษฎีซับซ้อนมาทำให้เธอไขว้เขวได้
เหมือนเปลี่ยนจุดอ่อนให้กลายเป็นเกราะป้องกันตัวเองเลยนะคะ แทนที่จะรู้สึกว่าด้อยกว่า ก็ใช้เป็นแรงผลักดันให้ต้องรู้จริงยิ่งกว่าเดิม
ถูกต้องครับ และกลยุทธ์ที่2ที่มาคู่กันเลยก็คือ เธอรู้ว่าเธอทำทุกอย่างคนเดียวไม่ได้
อืม
เธอเลยให้ความสำคัญมากๆกับการสร้างทีมที่แข็งแกร่งรอบตัว ต้องเป็นคนเก่งที่เธอไว้ใจได้จริงๆ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านที่เธอขาด
ค่ะ
อันคือการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ แล้วก็หาคนที่รู้จริงที่สุดมาอยู่ข้างๆ นี่แหละครับเคล็ดลับข้อแรกของเธอเลย
ซึ่งก็น่าจะสะท้อนออกมาในสไตล์การทำงานของเธอชัดเจนมาก โดยเฉพาะในห้องประชุมใหญ่ของ ECB ที่มีผู้ว่าการธนาคารกลางจากทุกประเทศในยูโรโซนมารวมตัวกัน
ครับ คณะกรรมการบริหาร
ใช่ค่ะ จากบทสัมภาษณ์เล่าว่า เธอไม่ได้เป็นผู้นำแบบที่ทุบโต๊ะแล้วสั่ง แต่เธอจะเลือกสร้างฉันทามติมากกว่า
ใช่เลยครับ วิธีของเธอคือค่อยๆ คุยกัน แลกเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ จนหาจุดร่วมที่ทุกคนยอมรับได้ ซึ่งเธอบอกว่ามันไม่ใช่แค่เทคนิคการบริหารนะคะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่มันคือสิ่งที่หยั่งรากลึกมาจากค่านิยมครอบครัวของเธอเลย และนี่คือจุดที่ทรงพลังมาก เพราะการสร้างความไว้วางใจแบบนี้ในยามปกติเนี่ย มันจะส่งผลมหาศาลเลยในยามวิกฤต
ค่ะ
พอถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเร็วๆ ทุกคนจะพร้อมกระโดดไปกับเธอ เพราะว่าเชื่อในกระบวนการที่เธอสร้างมาตลอด
พอพูดถึงพื้นเพครอบครัวแล้วเราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเธอกันหน่อยนะคะ เพราะมันมีเกร็ดเล็กๆ ที่น่ารักมาก แต่คิดว่ามันคือหัวใจสำคัญในวิธีคิดของเธอเลย
ครับ
เธอบอกว่าวัยเด็กของเธอมีความสุขมาก โตมาในบ้านอาจารย์ริมทะเลที่เต็มไปด้วยหนังสือแล้วก็เสียงดนตรี แล้วก็มีเรื่องที่วาทยกรคนหนึ่งเคยสอนเธอไว้
อ๋อ เรื่องนั้นสำคัญมากครับ วาทยากรสอนเธอว่า เวลาคุณคุมวงออร์เคสตรา คุณต้องคิดนำหน้าไปหนึ่งก้าวเสมอ
อืม
คือถ้ามัวแต่จดจ่ออยู่กับโน้ตดนตรีที่อยู่ตรงหน้าเนี่ย คุณจะพลาดจังหวะที่จะให้สัญญาณกับนักดนตรีกลุ่มต่อไปทันที วงก็จะล่มเลย
แค่ฟังก็เห็นภาพเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าน่ารักๆแล้ว แต่มันคือปรัชญาการทำงานที่ฝังอยู่ในตัวเธอเลย
ใช่ครับ
มันอธิบายได้หมดเลยว่าทำไมเธอถึงเป็นคนที่มองการไกลเสมอ ผู้นำก็ไม่ต่างจากวาทยกรเลยนะคะ ต้องมองไปข้างหน้าไม่ใช่ก้มดูแค่ปัญหาเฉพาะหน้า
และประสบการณ์อีกชิ้นที่หล่อหลอมเธออย่างเข้มข้นเลย ก็คือตอนที่ทำงานในบริษัทกฎหมายของอเมริกาที่ชื่อ Baker McKenzie
ค่ะ
ที่นั่นไม่ใช่แค่ทำให้เธอเก่งกฎหมายนะครับ แต่สอนบทเรียนสำคัญเรื่องการเป็นผู้นำในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายมากๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เธอไต่เต้าขึ้นไปเป็นประธานหญิงคนแรก
คนแรกเลย
ครับ ในยุคที่ partner ของบริษัท 91%เป็นผู้ชาย
91%โห แค่ตัวเลขก็บอกอะไรได้เยอะแล้ว แล้วเธอเรียนรู้อะไรจากที่นั่นบ้างคะ ที่ส่งผลต่อสไตล์ความเป็นผู้นำของเธอ
ที่นั่นมีปรัชญาองค์กรที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่า Prima inter pares เป็นภาษาละติน
ค่ะ
แปลตรงๆว่า first among equals หรือหนึ่งในผู้เท่าเทียมกัน หลักการของมันคือเสียงของ partner ทุกคนมีความหมายเท่ากันหมด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่สำนักงานในโรม ฮ่องกง หรือนิวยอร์กก็ตาม
น่าสนใจนะคะ เพราะในองค์กรใหญ่ ๆ หลายที่ การตัดสินใจมักจะรวมศูนย์อยู่ที่สำนักงานใหญ่
ใช่ครับ
ปรัชญานี้เหมือนการท้าทายความคิดนั้นโดยตรงเลยว่า ไอเดียดีๆ มันมาจากที่ไหนก็ได้
ถูกเผงเลยครับ และลากาดก็ซึมซับปรัชญานี้มาเต็มๆ มันสอนให้เธอฟังให้มาก พูดให้น้อยลง
อืม
คืองานของผู้นำไม่ใช่การเป็นคนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือการสร้างพื้นที่ให้ทุกคนกล้าพูด และพยายามทำความเข้าใจแรงจูงใจที่แท้จริงของแต่ละคน เพื่อหาทางขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าร่วมกัน ซึ่งทักษะนี้แหละครับที่กลายเป็นเครื่องมือสำคัญของเธอในเวลาต่อมา
จากโลกกฎหมายที่ดูมีหลักการชัดเจน เธอกระโดดเข้าสู่เวทีการเมืองฝรั่งเศสแบบ เรียกว่าไม่ทันตั้งตัวเลย
ครับผม
ในปี 2005 เธอเล่าว่าได้รับโทรศัพท์สายเดียวจากนายกรัฐมนตรีในตอนนั้น ที่โทรมาแล้วพูดว่าเราต้องการรัฐมนตรีการค้า แต่ไม่ต้องวางสายนะ
<laughs> ฮ่าฮ่าเหมือนรู้เลยว่าจะปฏิเสธ
ใช่ค่ะเหมือนดักคอไว้ก่อนเลย
สิ่งที่ผมว่าสะท้อนตัวตนของเธอได้ดีที่สุดในตอนนั้นนะครับ คือคำถามแรกที่เธอถามกลับไป ในตอนที่เธอยังไม่ประสาเรื่องการเมืองเลยแม้แต่น้อย
เธอถามว่าอะไรคะ
เธอถามว่าทำงานกันเป็นทีมหรือเปล่าครับ
โอ้โห
มันบอกเราทันทีเลยว่าทีมเวิร์คคือคุณค่าหลักที่เธอให้ความสำคัญมาตั้งแต่ต้น และเธอยังเล่าเทคนิคการดูคนของเธอด้วยว่า เธอชอบสังเกตพฤติกรรมของคนตอนที่พวกเขาเผลอ หรือไม่รู้ตัวว่าถูกมองอยู่ มันจะบอกได้ดีกว่าคำพูดสวยหรูเยอะเลยว่าใครเป็น team player ตัวจริง
และเธอก็ไม่มีเวลาให้ปรับตัวนานเลยค่ะ เพราะบททดสอบที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอตอนนั้นก็มาถึงเร็วมาก นั่นคือวิกฤตการเงินโลกปี 2008
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเธอเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสพอดี
เธอใช้คำว่ามันเป็นเหมือนวันสิ้นโลกทางการเงินครับ คืออยู่ๆสภาพคล่องในระบบธนาคารทั่วโลก มันก็เขือดหายไปในพริบตา
ค่ะ
ธนาคารไม่กล้าปล่อยกู้ให้กันและกัน เพราะไม่รู้ว่าใครจะล้มเป็นรายต่อไป มันคือสถานการณ์ที่โกลาหลและน่าตื่นตระหนกที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเลย
แล้วปฏิกิริยาของเธอในภาวะวิกฤตแบบนั้นเป็นยังไงคะ คนส่วนใหญ่น่าจะสติแตกไปแล้ว
ตรงกันข้ามเลยครับ เธอบอกว่าโดยทั่วไปแล้วจะสงบ
โค
มันเหมือนเป็นสัญชาตญาณที่สองของเธอไปแล้ว ซึ่งนี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของการเป็นผู้นำในภาวะวิกฤตเลยนะครับ
จริงค่ะ
เพราะถ้ากัปตันเรือเริ่มตื่นตระหนก ลูกเรือก็จะโกลาหลแล้วเรือก็จะล่มในที่สุด ความนิ่งของเธอเนี่ยแหละครับ คือสมอที่ยึดทุกคนไว้
และคุณสมบัติเรื่องความนิ่งของเธอนี่เองที่ถูกทดสอบถึงขีดสุดอีกครั้งในอีกไม่กี่ปีต่อมา กับวิกฤตที่ซับซ้อนและเปราะบางยิ่งกว่าเดิม
กำลังจะพูดถึงวิกฤตหนี้สาธารณะในยุโรป หรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักกันในชื่อวิกฤตหนี้กรีซใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อยากให้ช่วยปูพื้นให้หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ สถานการณ์ตอนนั้นก็คือกรีซซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ใช้เงินยูโรกำลังจะล้มละลายครับ
ค่ะ
มีหนี้สินล้นพ้นตัวจนนักลงทุนทั่วโลกไม่เชื่อแล้วว่ารัฐบาลจะจ่ายหนี้คืนได้ วิกฤตครั้งนี้มันน่ากลัวกว่าปี 2008 ในแง่ที่ว่ามันท้าทายการมีอยู่ของสกุลเงินยูโรโดยตรงเลย
อ๋อ
ถ้ากรีซล้มจริงก็ไม่มีใครรู้ว่าประเทศไหนจะเป็นรายต่อไป อิตาลี สเปน โปรตุเกส มันอาจจะล้มต่อกันเป็นโดมิโนได้เลยครับ
แล้วความยากในการจัดการปัญหานี้มันอยู่ตรงไหนคะทำไมถึงต้องวุ่นวายกันขนาดนั้น
ความยากที่ลากาดอธิบายไว้ในบทสัมภาษณ์ก็คือ โครงสร้างของยูโรโซนเอง ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสถานการณ์แบบนี้
ค่ะ
ครับ ตอนที่ก่อตั้งยูโรโซนเนี่ย แนวคิดที่ว่าประเทศที่แข็งแรงอย่างเยอรมนี จะต้องเอาเงินภาษีของตัวเอง ไปอุ้มประเทศที่บริหารการคลังผิดพลาดอย่างกรีซ มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยอยู่ในความคิดของใครเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ครับ มันขัดกับหลักการเมืองภายในของแต่ละประเทศอย่างรุนแรง นี่คือเหตุผลที่ทำให้การเจรจาติดขัด และต้องพึ่งองค์กรภายนอกอย่าง IMF เข้ามาเป็นตัวกลางสำคัญ
และวิกฤตครั้งนี้เองที่ทำให้เธอได้ฉายาว่ามาดามวิกฤต หรือ Mr. Crisis ซึ่งมันก็เปลี่ยนมุมมองของเธอที่มีต่อยุโรปไปอย่างสิ้นเชิงด้วยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เธอบอกว่าวิกฤตครั้งนี้ทำให้เธอกลายเป็นคนยุโรปมากขึ้น
More European.
ใช่ครับ เพราะมันเป็นบทเรียนราคาแพงที่พิสูจน์ให้เห็นว่าทุกประเทศในยูโรโซนอยู่ในเรือลำเดียวกันจริง ๆ คุณไม่สามารถปล่อยให้เรือรั่วที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วหวังว่าฝั่งของคุณจะปลอดภัยได้
อืม
ถ้ามีประเทศหนึ่งล่มไปได้ ทั้งหมดก็จะพังทลายลงตามกันไปได้ มันตอกย้ำความจำเป็นของการมีสหภาพที่แข็งแกร่ง และกลไกช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งก็เป็นรากฐานสำคัญของ ECB ในปัจจุบันครับ
จากการแก้วิกฤตในอดีตนะคะ ตอนนี้เราขยับมาดูความท้าทายในปัจจุบันกันบ้าง ดูเหมือนว่ายุโรปจะยังคงอยู่ท่ามกลางมรสุมไม่ต่างจากเดิมเลย
ครับผม
ทั้งปัญหาเศรษฐกิจที่โตช้ากว่าคู่แข่งอย่างสหรัฐและจีน แล้วก็มีปัญหาใหญ่เรื่องฐานอุตสาหกรรมที่กำลังหดตัวลง อย่างในบทสัมภาษณ์มีการยกตัวอย่างที่น่าตกใจของอุตสาหกรรมยานยนต์ในเยอรมนี
ครับ ที่โรงงานบอช
ใช่ค่ะ โรงงานชิ้นส่วนรถยนต์ยักษ์ใหญ่เตรียมปิดตัว แล้วก็คาดกันว่าตำแหน่งงานเกือบแสนตำแหน่งจะหายไปภายในปี 2020
ซึ่งปัญหาเศรษฐกิจปากท้องเหล่านี้มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ กับการผงาดขึ้นของกระแสการเมืองที่เรียกว่า ลัทธิประชานิยม
Populism.
ครับ Lagarde ได้วิเคราะห์บทบาทของโซเชียลมีเดียในปรากฏการณ์นี้ไว้อย่างคมคายมาก เธอบอกว่ามันทำหน้าที่เป็นตัวลดทอนและตัวเร่ง หรือ reductor and accelerator
ตัวลดทอนและตัวเร่ง หมายความว่ายังไงคะ
ตัวลดทอนก็คือมันลดทอนปัญหาที่ซับซ้อนมาก ๆ อย่างเรื่องเศรษฐกิจ ให้เหลือแค่สโลแกนง่าย ๆ หรือการชี้นิ้วหาแพะรับบาปที่เข้าใจง่าย โจมตีง่าย
อ๋อค่ะ
ส่วนตัวเร่งก็คือมันเร่งความเร็วในการรวมกลุ่มของคนที่มีความคิดคล้ายกัน และเร่งการแพร่กระจายของทฤษฎีสมคบคิดต่างๆ ให้ไปได้ไกลและเร็วกว่าที่เคยเป็นมาในประวัติศาสตร์เลย
เหมือนโซเชียลมีเดียเป็นกลไก แต่เชื้อเพลิงจริง ๆ ที่ทำให้ไฟลัทธิประชานิยมลุกโชนขึ้นมา คืออะไรคะ ในมุมมองของลากาด
เธอชี้เป้าไปที่รากของปัญหาจริง ๆ ครับ นั่นคือความเหลื่อมล้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุค 80 เธอบอกว่ามันมีจุดเปลี่ยนสำคัญที่สัดส่วนผลตอบแทนของทุน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกำไรเงินปันผล หรือราคาหุ้น มันเริ่มโตเร็วกว่าอัตราการเติบโตของค่าจ้างแรงงานอย่างชัดเจน
อืม
พอเวลาผ่านไป 30-40 ปี ช่องว่างนี้มันก็ถ่างออกไปเรื่อยๆ จนคนชั้นกลางและชนชั้นแรงงานรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และกระแสโลกาภิวัตน์โดยเฉพาะการที่จีนเข้าร่วม WTO ก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหานี้ให้รุนแรงขึ้นไปอีกครับ
ซึ่งความไม่พอใจเหล่านี้มันก็เริ่มส่งผลกระทบโดยตรงต่อสถาบันสำคัญสำคัญอย่างธนาคารกลางด้วยใช่ไหมคะ ประเด็นเรื่องความเป็นอิสระของธนาคารกลางนี้ดูเหมือนจะเป็นสมรภูมิใหม่ที่สำคัญมาก
สำคัญที่สุดเลยครับ เพราะมันคือหัวใจของการบริหารเศรษฐกิจมหภาคในระยะยาว หลักการความเป็นอิสระของธนาคารกลางกำลังถูกโจมตีจากผู้นำแนวประชานิยมทั่วโลก
ค่ะ
อย่างในบทสัมภาษณ์ก็ยกตัวอย่างโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์และกดดันธนาคารกลางสหรัฐอย่างหนัก ลากาดปกป้องหลักการนี้อย่างแข็งขันมากครับ เธออธิบายว่านโยบายการเงินไม่ว่าจะเป็นการขึ้นหรือลงดอกเบี้ย มันต้องใช้เวลากว่าผลของมันจะปรากฏออกมาในระบบเศรษฐกิจ
อืม
มันจึงไม่สามารถผูกติดอยู่กับวัฏจักรการเลือกตั้งสั้นๆ ทุก 4-5 ปีได้ ผู้นำที่อยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อชนะการเลือกตั้ง อาจจะตัดสินใจในสิ่งที่เป็นผลเสียร้ายแรงต่อเสถียรภาพในระยะยาวก็ได้
แล้วธนาคารกลางยุโรปที่เธอเป็นประธานอยู่ มีเกราะป้องกันเรื่องนี้ดีแค่ไหนคะ
เธอพูดชัดเจนเลยครับว่า ECB มีข้อได้เปรียบที่สำคัญมากในเรื่องนี้ เพราะความเป็นอิสระของ ECB นั้นถูกบัญญัติและรับรองเอาไว้ในสนธิสัญญาของสหภาพยุโรปเลย
อ๋อ อยู่ในส่วนที่สัญญาเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่กฎหมายภายในของประเทศใดประเทศหนึ่ง เธอบอกว่าไม่เคยมีผู้นำยุโรปคนไหนโทรศัพท์มาสั่ง หรือชี้นำเธอได้ เพราะพวกเขารู้ว่ามันทำไม่ได้ ซึ่งต่างจากธนาคารกลางในอีกหลายประเทศทั่วโลก ที่สถานะทางกฎหมายอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่านี้
พอฟังมาทั้งหมดนี้ก็เริ่มเห็นคำตอบของคำถามตั้งต้นแล้วนะคะ ว่าทำไมคนนอกอย่าง Christine Lagarde ถึงได้ก้าวขึ้นมาอยู่ใจกลางอำนาจในยามวิกฤตได้ตลอด
ครับ
และฉันทามติ ความสงบนิ่งที่น่าทึ่งเมื่อเผชิญหน้ากับความโกลาหล และที่สำคัญที่สุดคือ วิธีคิดแบบวาทยากรที่มองไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสมอ
ถูกต้องครับ และเธอก็ทิ้งท้ายมุมมองต่ออนาคตไว้ได้น่าขบคิดมาก เธอมองว่าโลกที่เรากำลังจะเผชิญต่อไปนี้ จะเป็นโลกที่ผันผวนมากขึ้น วิกฤตจะเกิดบ่อยขึ้น และสังคมจะมีความแตกแยกมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ซึ่งความท้าทายเรื่องความเหลื่อมล้ำและความแปลกแยกในสังคมนี้เอง คือภารกิจที่ผู้นำทั่วโลก ไม่ว่าจะอยู่ในแวดวงไหน ต้องร่วมมือกันแก้ไขอย่างจริงจังที่สุด ไม่อย่างนั้นเราอาจจะต้องเจอกับวิกฤตครั้งใหม่ที่ไม่ใช่แค่วิกฤตทางการเงินอีกต่อไป
และดิฉันอยากจะขอปิดท้ายด้วยคำพูดของเธอเองที่คิดว่ามันสรุปตัวตนของเธอได้ดีที่สุดค่ะ ตลอดเส้นทางอาชีพของเธอ ลากาดบอกว่าเธอเป็นคนที่เลือกเดินในเส้นทางที่เสี่ยงอยู่เสมอ ไม่เคยเลือกทางที่ปลอดภัยเพียงเพื่อความสะดวกสบายหรือเงินบำนาญ
ครับ
เธอกล่าวไว้ว่า บางครั้งคุณก็แค่ต้องกระโดด
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะครับว่า ในโลกที่ไม่แน่นอนและเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้ บางทีความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจจะเป็นการไม่กล้าที่จะเสี่ยงอะไรเลยก็ได้
และเพื่อนๆ คนไหนนะคะ อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมคริปโตเคอเรนซีอยากจะเอาจริง อยากจะวางแผนเกษียณ อยากจะจัดพอร์ต อยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องการใช้งาน หรือเกี่ยวกับนวัตกรรมของโลกดิจิตอลที่เรียกว่าคริปโตเคอเรนซีนะคะแต่มีหนังสือที่เต้เขียนเองกับแฟนนะคะ เล่ม 1 ชื่อคนธรรมดารวยได้บิตคอยน์คริปโต7ขั้นตอนสู่ความมั่งคั่ง และเล่ม 2 Retire Rich with Crypto เงินฟรีจากการลงทุนนะคะ ก็จะสอนคุณตั้งแต่พื้นฐานเริ่มต้น จนคุณเป็นมือโปรในการลงทุนจัดพอร์ตเกษียณได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษ ลด 50%อยู่นะคะ แล้วก็แถมฟรีมินิคอร์สมูลค่า 4,000 บาท ปั้นมือใหม่สร้างกำไร 8 หลัก ถ้าใครสนใจก็รีบเลยนะคะ เพราะว่าหนังสือมีจำนวนจำกัดใกล้จะหมดแล้วนะคะ นี่เป็นการพิมพ์ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ